ครับต้องขอต้อนรับผู้เล่นสองทีมนะฮะอย่างเป็นทางการครับ เข้าสู่การแข่งขันรายการ SEVENSOC LEAGUE นะฮะ ที่สนามไทยไต่แห่งนี้นะครับเป็น แมตช์ที่1ครับและเป็นคู่เปิดสนามแล้วฮะ เป็นการเจอกันระหว่างลูกกรงนะครับเจอกับยักษ์เขียวนะฮะ ก็เริ่มเกมมาเป็นยักษ์เขียวครับยักษ์เขียวเริ่มเกมก่อนนะฮะนี่ครับลองยิงไกลทักทายครับ จากเซ็นเตอร์ฮาล์ฟตัวเก๋าเกมแล้วฮะรถถังฝั่งทนครับ ทางด้านของเจ้าเบสครับ เป็นลูกตั้งใจขึ้นมาครับของลูกกรงนะฮะนี่เปิดบอลด้วยครับ แต่มาลูกนี้ครับ พยายามจะเกี่ยวบอลมาเล่นครับ ได้เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาครับผู้ตัดสินชี้มือเป็นลูกตั้งเตะครับ เล่นเร็วครับยักษ์เขียวแม้วันนี้เจ้าเก่งนะฮะมายืนเป็น ปราการหลังมายืนเป็นตัวกลางนะฮะคู่กับเจ้าบอยครับ วิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นเจ้าเอ็มนะฮะ เจ้าบอยครับคืนมาตั้งที่เจ้าเบสนะฮะ
When Jason was at the table, I kept on seeing him look at me while he's with that other girl.
มาที่เจ้าเก่งครับวัน นี้มาเป็น playmaker นะฮะ
Do you think he's just doing that to make me jealous? Because that boy texted me all night last night, and I don't know if it's a booty call or not.
แทงมาลูกนี้ยังไม่ผ่าน ครับ
So, like, what do you think? Did you think that girl was pretty? How did that girl even get in here?
ค่อยๆเซตครับ
Do you see her?
ยักษ์เขียวครับ
She's so short, and that dress is so tacky.
ยังไม่เห็นฟอร์มของลูกกรงฮะ
Where's Tito? It's not even summer. Why does the DJ keep on playing Summertime Sadness?
ฝากมาครับ
I have to go to the bathroom.
ที่
If you go smoke a cigarette, I really need one.
เจ้า เอ็มนะฮะ
But first,
แทงตรงนี้ไม่ดีครับแล้วลูกกรงตัดได้ครับยังเก็บบอลนะฮะ ลองยิงยังฉลับนะฮะถึงผู้รักษาประตูครับนี่ครับลองยิงนะฮะ เปิดแทงมาดักไว้สวยครับลูกกรงแล้วเสียบอลมาจะดวงสวนกลับเลยครับยักษ์เขียว ขึ้นมาทางด้านขวาครับ
Can you guys help me filter?
ลองยิงแล้วโอ้โหเรื่องลูกนี้เรียบร้อยเลยฮะ
Valencia. I want
โอ้โหแล้วลูกนี้ครับทำท่าเหมือนจะเปิดครับแล้วไม่เปิดนะฮะเลือกยิงที่เสาสองครับเรียบร้อยไปเลยฮะ
What should my caption be? That's my room.
ครับเป็นยักษ์เขียวตอนนี้ขึ้นนำลูกกรงไปแล้วฮะ
Do you think I should take it down? Let me take another selfie.
1-0นะฮะ จากเจ้าโน้ตครับ หยิบเป็นวิงแบ็กฝั่งขวาวันนี้
Let me take a selfie.
Wait, pause. Jason just liked my selfie. What a creep. Is that guy sleeping over there? Yeah, the one next to the girl with no shoes on. That's so ratchet. That girl is such a fake model.
แทงมาเจ้าบอยยิงลูกนี้ยังติดเซฟ
Who goes out on Mondays?
กองหลังเคลียร์มาครับของลูกกรงครับเล่นสวนกลับเร็วมา
Oh no. Ugh, I feel like I'm gonna throw up.
เจ้าหวงจะพลิกลูกนี้ไม่ได้ครับหลุดถึงเจ้ากล้องนะผู้รักษาประตูของยักษ์เขียว
Do you know anyone else here? Oh my god, Jason just texted me. Should I go home with him?
เล่นสั้นมาครับทางด้านซ้ายครับเป็นทางด้านของเอ็มนะฮะ ขอสั้นกับบอย คืนไปให้เบสฮะ ใส่เส้นมาด้านซ้ายครับขวางสนามออกมาอยู่ที่เจ้าเอ็มครับ ขวางขึ้นไปอีกทีนะฮะให้กับเจ้าเบสครับ หาช่องเจาะนะยักษ์เขียวตอนนี้ ใช้บอลโดฮะเปิดเข้าช่องจะให้เจ้าเอฟเนี่ยเข้ามือผู้รักษาประตูครับเป็นเจ้าบอลนะฮะ ของลูกกรงครับ เปิดขึ้นมาครับทางด้านของลูกกรงนะฮะ หมายเลข5นี่เป็นเจ้าเบิร์ดนะฮะ เลี้ยงอยู่เป็นเจ้าหวงนะฮะ ข้ามมา ที่เจ้าเบิร์ดครับ มองข้างหน้าครับยังไม่จ่ายฮะเข้าสั้นๆครับ ขวาไปทางด้านซ้ายครับ ตั้งป้อมยิงมาเรื่อยๆยังติดบล็อกนะฮะ ยังเก็บได้อีกทีครับลูกกรง ข้าวฝากอีกทีครับแหมข้าวฝากแบนเลยทีเดียวครับ ยังเก็บมาได้ครับแล้วลองยิงลูกนี้ที่เสาแรกโอ้โหครับเรียบร้อยเลยฮะนี่ครับ เซตกันไปกันมาครับสุดท้ายครับจบด้วยลูกยิงไกลครับของลูกกรงครับตีเสมอสำเร็จนะฮะเป็น1-1แล้วครับ
สุดท้าย ผมต้องการเข้ารอบไปเลยไปรอรอบรองชนะเลิศ4 ทีมสุดท้ายครับ
เสร็จมาที่เจ้าเก่งครับ ยังดึงบอลแล้วก็แทงมาที่โน้ต ขึ้นเกมไม่ได้ครับคืนมาที่เก่งฮะเป็นสั้นที่บอย เลยสั้นๆกับเก่งฮะ แทงมาเจ้าเอฟยิงลูกนี้ยังไม่ผ่านเจ้าวาครับแปรที่ขึ้นมา ทางหน้าแถวสองครับเป็นยักษ์เขียวก็เก็บได้ครับไหลมาที่เจ้าเอ็ม ลูกกลมนี้ปีบเร็วเลยทีเดียว บอยใช้ตัววางครับดีขึ้นมาอยู่ที่เอ็ม แต่สั้นมาที่เก่งครับ
สู่รอบ4 ทีมครับ ส่งยักษ์เข้าไปเรียบร้อยครับ
ออกมาไม่ผ่านครับเดินขึ้นมาข้างหน้าครับอยู่ที่เจ้าหัวจะพามันไปเองฮะ ด้านขวามีเติมครับยังไม่ฮะเล่นสั้นๆมา
ทีมแรกครับทีม
ฉีบปาลูกนี้แม่เจ้ากล้องครับแม่เราต้องปัดทิ้งแล้วไม่กล้ารับครับ
แล้วผมก็หา คนจับไปด้วย
แม่ลูกชิปเมื่อสักครู่นะฮะจากเจ้าโกนะฮะผู้เล่นหมายเลข4ครับ เป็นวิงแบ็กฝั่งขวาครับ เป็นลูกเตะนะครับอยู่ที่เจ้าบอยครับมาแล้วครับที่เจ้าโกครับพลิกเข้าซ้ายยิงที่เสาแรกลูกนี้ยังติดเซฟผู้รักษาประตูของยักษ์เขียวนะฮะเป็นเจ้ากล้องครับ ยัง หาผู้เล่นจ่ายครับเล่นสั้นๆมาที่เบสครับสกอร์ตอนนี้ยัง1-1อยู่นะฮะ ขอมาที่เบสครับเล่นข้ามฟากมา ลูกนี้แรงเกินไปครับจะให้เอ็มนะฮะเสียทุ่มให้กับลูกโกงครับ หมายเลข11เป็นทางด้านของเจ้าบอยครับตั้งที่เบิร์ดครับ มาที่โก้นะฮะ
ทีมสุดท้าย
หลุดมาแล้วด้วยซ้ายยิงด้วยซ้ายแต่ผ่านหน้าประตูออกไปครับ ลูกนี้น่าจะฉลับนะฮะ แต่เป็นลูกเตะมุมอีกทีนะฮะของลูกโกงนะครับ ที่เจ้าตักนะครับเปิดมาที่เสาสองลูกนี้โอ้โหแรงเกินไปครับ
ภรรยาของ ณัฐวัฒน์ลักษณะโตเป็นเพื่อนกัน
แหมยังเป็นบอลทุ่มนะฮะของ ลูกกรงนะครับ เริ่มปฏิปต่อเกมได้แล้วครับลูกกรงครับหลังจากที่ตีเสมอเป็น1-1นะฮะ เปิดเดินข้ามมาครับ อยู่ที่เจ้าโอครับผู้เล่นหมายเลข3นะฮะ เปลี่ยนตัวเป็นด้านขวาโอ เปิดยัดมาเสาสองลูกนี้ได้มองแม่แต่บอลมันย้อยครับโอ้โห ลูกกรงนี้มีทั้งลูกสั้นสลับยาวแล้ว น่าจับตามองเลยทีเดียวฮะ เป็นบอลของยักษ์เขียวครับตามที่เจ้าบอย ใช้ตัวบางครับพลิกก็ได้แทงทะลุลูกนี้ไม่ผ่านเจ้าเบิร์ดครับ เจ้าบอยครับเขาจะสั้นมา ที่เจ้าหวงนะฮะแต่งเข้าขวาหาเหลี่ยมยิงแล้วพลิกเข้าซ้ายใช้ความเร็วมาล็อกหนึ่งจังหวะหาเหลี่ยมยิงแล้วยิงมาลูกนี้โอ้โหผ่านหน้าประตูออกไปครับ น่าจะเป็นการเซฟนะฮะน่าจะฉลับก่อนครับผู้ตัดสินให้เป็นลูกเตะมุมนะฮะของลูกกรงครับ เริ่มเปิดฉากไว้เริ่มบุกหนักแล้วทางด้านของลูกกรงนะครับ อยู่ที่ลูกบอลเป็นทางด้านของเจ้าบอยนะฮะ เล่นสั้นมาครับคืนมาที่เจ้าโกบสับขาหลอกครับแทงมาแล้วตั้งมาลูกนี้ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับ แต่ยังได้เป็นลูกเตะมุมนะฮะ ของลูกกรงนะครับ แหมไม่ธรรมดาแล้วฮะ เป็นมาที่เจ้าบอยครับเข้าซ้ายลองยิงลูกนี้ก็ ยังโด่งข้ามคานออกไปครับ น่าจะมีการฉลับนะฮะ เป็นเตะมุมอีกทีครับเป็นลูกทุ่มนะฮะ ลูกนี้ครับ ของเกมมาครับเปิดข้ามฟากมา ให้เจ้าโกครับเก็บบอลลงมองหาเพื่อนเล่นมาตรงกลางครับอยู่ที่เจ้าโอครับ พยายามจะแหวกนะฮะ มาที่โก้ครับ แทงมาบอยครับมาที่เจ้าโอ เดี๋ยวสันมาบอยพื้นที่ตรงนั้นโลกแต่งเข้าขวายิงนี่ยังฉลาดครับนี่ฮะเจ้าเบสมาบล็อกไว้ได้ทันครับ แค่เปิดเกมมานี่ ลูกกรงครับที่ทำได้ดีกว่าครับในช่วงนี้นะฮะ เตะมุมหลายจังหวะซ้อนๆครับ ยังใช้ตัวบังครับแทงมาจะให้เจ้าบอยแล้วเสียบอลที่เก่งครับเล่นสั้นมาที่เอฟ ทางหน้ารอเตอร์ครับไหลด้านขวาอยู่ที่บอย จะพาไปเองครับใช้ความเร็วแล้วเลี้ยงมาลูกที่2-2ลูกนี้โอ้โหกึ่งยิงกึ่งเปิดนะฮะแม่กะจะยิงครับที่เสาสองครับบอลทำผ่านหน้าประตูไปครับ วันนี้ครับเจ้าบอยนะฮะ มาเป็นขุมกำลังให้กับยักษ์เขียว เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนตัวครับของยักษ์เขียวนะฮะ ส่วนทางของเจ้าโตโต้ครับลงไปนะฮะแทนทางด้านของโน้ตครับ เล่นขึ้นมาที่โก้ เปิดข้ามฟ้าครับ เจ้าโอครับข้ามฟาก เสียจังหวะไปครับเจ้าบอยนะฮะ มาที่เก่งครับ แทงมาให้เอฟ ไหลด้านซ้ายครับอยู่ที่เอ็ม สอดเซขึ้นเตอร์ครับแทงมาตรงกลาง บอยยังเก็บไว้ได้ครับ นี่ฮะมีสับขาหลอกนะฮะเป็นผู้เล่นที่ครบไม่ได้ครับหลอกเก่งนะแทงมาลูกนี้ถึงเจ้าบอยครับลูกนอกก่อนครับต้องเล่นมาครับอยู่ที่เจ้าโอ ล็อกหนีมาเสียครับโอ เล่นสั้นมาครับอยู่ที่บอย พาบอลขึ้นไปเองครับใช้ความเร็วครับแม่ยังไม่ผ่านนะแม่บอยเจอกับบอยครับเป็นบอยของยักษ์เขียวนะฮะจิ้มออกหลังไปครับเสียเตะมงกับลูกกงครับเล่นเร็วขึ้นมาอยู่ที่เจ้าโอ แทงมาครับเจ้าตักนะฮะเข้าขวา แทงมาอีกทีนะฮะยังได้ครับเป็นบอลของลูกกง แทงมาตรงกลางเจ้าเบิร์ด ล็อกเข้าซ้ายหาเหลี่ยมยิงแทงมาที่ระดับครับแป้งเองโอ้โหครับไม่ตรงกรอบฮะโอ้โหแฟนจะจ่อเลยฮะ เกมของลูกกรงครับทะลุทะลวงเลยทีเดียวครับ จบด้วยการยิงครับโดยเจ้าบอยนี่แหละฮะแหม ลูกยิงยังไม่ตรงกรอบนะฮะสกอร์ตอนนี้ยังเป็น1-1อยู่นะฮะ เดินมาที่เก่งครับเข้ามาที่เบส เดินสั้นมาครับอยู่ที่โตโต้นะฮะเจ้าของผ้าห่มนะฮะ นี่ครับไหลลอยต่อทอเต็มผืนนะฮะหลับเต็มตื่นนะฮะมาที่เจ้าเก่งครับ ยังขึ้นเกมไม่ได้ครับยักษ์เขียวครับตั้งกันใหม่ที่เบส พาขึ้นมาเองโดยกับเจ้าโอเปิดลูกยังไม่ผ่านครับเจ้าโอดักไว้สวยครับเป็นเจ้าหัวนะฮะล็อกมาเองเข้าขวาไหลมาที่บอย โยกหลอกเสียบขาหลอกฮะดึงคืนกลับมายังเก็บได้ครับโกสเต็ปเหลือลายครับทางด้านของลูกกงครับ เบิร์ดพาขึ้นมาเองฮะไหลขึ้นมาที่โก เลี้ยงตัดเข้าในสับขาหลอกยิงด้านซ้ายฉลับลูกนี้โอ้โหยังปฏิกิริยายังไวครับทางด้านของเจ้ากล้องครับล้มตัวปัดออกไปนะฮะ เด่นได้เป็นบอลทุ่มนะของลูกโกงครับแหมเปิดฉากว่าบุกหนักเลยทีเดียวฮะ ขอครับที่เจ้าโอนะฮะ แทงมายังเก็บได้ครับอยู่ที่เจ้าโก้ครับพานี้มาเองฮะแหมเหลี่ยมเสียเปรียบฮะเจ้าบอยดักไว้ได้ครับเป็นมาที่บอยครับพาสั้นมาที่เอ็ม แทงมาที่เจ้าเก่งครับเป็นลูกสวนกลับเร็วของยักษ์เขียวครับไหลมาตรงกลางแม่เจ้าโอครับยังตัดไม่ได้ครับ แล้วภาคสนามก็จะมีการเปลี่ยนตัวนะฮะ ของลูกโกงนะครับ อยู่ที่เจ้าบอยครับ เราเคยขึ้นเติมนะฮะค่อยๆเซตครับ แต่ว่าด้านขวาครับยิงได้ฝั่งขวาเป็นเจ้าโก้นะฮะเป็นเจ้าหาบชายเป็นเบิร์ดครับ บอกเพื่อนขึ้นเติมนะเบิร์ดแทงมา บอย ชิงกันสั้นมาแล้วหลุดมาลูกนี้แทงมาตรงกลางยังสกัดไม่ได้ครับยักษ์เขียวมาที่โตโต้ครับยังไม่ออกนะ ลูกโกงครับ ของวันดี้ครับ ข่าวฝากมาอยู่ที่เจ้าโก แทงทะลุช่องมาครับบอยยิงลูกนี้โอ้โหครับแม่ ยิงเต็มข้อเลยครับแม่บอลข้ามคานไปนิดเดียว เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมานะฮะของยักษ์เขียวครับ เป็นมาที่เจ้าเก่งครับ ฝั่งสนามด้านซ้ายนะฮะเป็นเจ้าเอ็มครับ ลูกโป่งนี้ครับประกบเร็วทีเดียวฮะมาที่บอย สับขาเรามีจังหวะครับ ถึงบอลอยู่นะฮะไหลไปด้านขวาครับอยู่ที่โตโต้ มาปั้นเกมที่ทางด้านของเจ้าเก่งนี่แหละฮะ หาช่องเจาะครับมาที่เบส พลิกมาปั๊มกันอยู่จังหวะนี้ครับ แม่ น่าจะ เป็นการล้มแล้วไปเล่นบอลนะฮะ บอลในแดนครับเล่นเร็วไปครับ ฝั่งที่โก้ฮะ ขวางสนามไปอยู่ที่เบิร์ด มาที่โกอีกทีครับ ไหลมาที่ตักฮะ ข้ามฟากออกไปลูกนี้ยังเก็บได้ครับของลูกกรงครับตั้งป้อม จัดมาตรงกลางครับอยู่ที่ตักดีดส้นมาไม่ผ่านบอยครับกระโดดตัวสวนกับเร็วมาที่เอครับ โง่ขึ้นมาครับเอ็มเขาสั้นมาที่เก่งฮะจะม้วนหลบลูกนี้ผู้ตัดสินให้เป็นลูกฟาวนะฮะของยักษ์เขียวครับ เร็วมาครับอยู่ที่โตโต้ครับ ไหลมาที่เบสยังไม่ผ่านนะ เป็น ทางด้านของเจ้าโก้ครับไปบังเอาไว้นะฮะ เติมขึ้นมาครับโดยเจ้าโก้ครับเป็นแบ็คฝั่งขวาครับแทงขนาดเส้นมาที่บอย ยังไม่เปิดครับมองกันในนะฮะ สับขาหลอกฮะมาที่ตาครับไหลมาที่บอยถึงเส้นเปิดมาลูกนี้ไม่ฉลับนะฮะ โอ้โหมาเกมลุกน่ากลัวเลยทีเดียวครับทั้งซ้ายทั้งขวาครับทางด้านของลูกกรงนะฮะ ทุ่มเร็วมาครับ อยู่ที่เจ้าโอนะฮะเหลียงแหวกมาสองครับหาเหลี่ยมยิงลูกนี้ยังติดบอล แล้วยังได้เป็นลูกทุ่มนะฮะของลูกกรงครับ เวลาในสนามเหลืออยู่3 นาทีเศษนะฮะยังไม่รวมทดเวลาบาดเจ็บนะฮะ ทุ่มมาครับตอนเส้นมาที่โก เป็นสั้นมาตรงกลางเปิดมาไม่ผ่านบอยครับปั๊มกันอยู่ฮะ เจ้าเก่งต้องลงมาช่วยครับพลิกหนีมาเดี๋ยวเสียบอลมาอยู่ที่เจ้าบอย พยายามจะแหวกไปยิงครับเหลี่ยมยังดีนะทางด้านของเจ้าเบส ยักษ์เขียวขึ้นเกมยังไม่ได้ครับ ประกบปิดดีเลยทีเดียวนะทางด้านของลูกกรงครับ เปิดโด่มาไม่ผ่านเบอร์ครับ พอสั้นครับ แทงมาข้างหน้าปั๊มกันอยู่ฮะเก็บได้แล้วมาด้านขวา เจ้าตาก็วิ่งมาเจ้ากล้องครับ นี่ฮะใช้ความเก่าครับวิ่งมาบังเอาเป็นลูกตั้งเตะครับ เร็วขึ้นมาแล้วทางของยักษ์เขียวอยู่ที่เจ้าเก่งครับมาที่บอยฮะ ไหลด้านขวาครับอยู่ที่โตโต้ครับขึ้นมาตั้งที่เบสฮะ ค่อยๆเคาะครับยังขึ้นหน้าไม่ได้ครับต้องตั้งกันใหม่ฮะอยู่ที่เจ้ากล้องครับ มาที่เอ็มฮะ ตรงกลางครับเป็นบอยนะฮะมาที่เอ็มอีกทีครับหลุดมาทางด้านซ้ายครับอยู่ที่เอ็มครับไหลมาที่เอฟแม่ลูกดีครับ แรงเกินไปครับเจ้าเบสเจ้าเอฟนี่ไปไม่ทันนะฮะ เล่นเร็วขึ้นมาครับลูกกลุ่มโอ แทงมาลูกนี้แล้วหลุด แทงมาที่บอยเน่งๆแล้วยิงลูกนี้โอ้โหครับไม่ตรงกรอบครับโอ้โหได้ซัดนิ่งๆนะทางด้านของเจ้าบอยครับ กะเอาเน้นๆครับ ขึ้นเกมยังไม่ได้ครับยักษ์เขียวครับเคาะไปเคาะมาครับ บอยจับพี่ก็ปั๊มกันลูกนี้แล้วแกะมาได้ไม่ผ่านเจ้าเก่งมาที่เจ้าตั๊ก ลูกกงครับเสียเร็วก็ยันขึ้นมาเร็วฮะมาที่โกครับ ค่อยๆเคาะแล้วฮะแทงมา แต่ยังดีดแก้ไขมาสวยครับอยู่ที่ทางด้านของเจ้าเบิร์ดครับพาขึ้นมาเองครับเท้าซ้าย หาเหลี่ยมยิงฮะยังไม่ได้ครับไหลมาที่ทางด้านของเจ้าตั๊กครับ จ่ายยัดมาเสาสองลูกนี้เก็บบอลลง แล้วเสียจังหวะไปเองครับนี่แหละแม่เพื่อนเปิดแรงไปก็ขาอ่อนอย่างนี้นะฮะ เป็นลูกทุ่มของยักษ์เขียวทุ่มมาที่เจ้าเก่งนะฮะ พอมาที่โตโต้ครับ พาขึ้นมาเองครับเคาะ 1-2 มาหลุดมาที่เจ้าบอยครับ สับขาหลอกนะฮะหลุดมา3-1ครับเปิดมาที่เสาสองให้เจ้าเอ็มมองย้อนขึ้นมาเจ้าเอฟดีดลูกนี้โอ้โหยิงลูกนี้ฮะ ขาไม่ถนัดครับดีดลูกนี้ก็ข้ามคานออกไปครับ เร็วขึ้นมาครับของลูกกงครับอยู่ที่เจ้าบอย แทงมา ตักไหลมาแม่ลูกนี้ ฉลับนะฮะแม่ถ้าไม่ฉลับนี้เข้าเท้าของทางด้านของเจ้าโก้แน่นอนครับ ยังเป็นลูกเตะมุมนะฮะของลูกกงครับ เข้าสู่ช่วง นาทีสุดท้ายแล้วนะฮะ ยังไม่รวมทดเจ็บครับนี่เป็นครึ่งเวลาแรกนะฮะ โกครับแทงมา ดึงขึ้นมาลูกนี้ไม่ผ่านครับได้สวนกลับเร็วอยู่ที่เอ็มกระชากขึ้นมาเองครับไหลมายังไม่ผ่านครับอยู่ที่ทางด้านของเบิร์ดนะเข้าซ้ายเท้าซ้ายตีระเบิดยิงลูกนี้หักข้อโอ้โหครับไม่ตรงกรอบแล้ว นี่ครับ ได้ทั้งลูกทะลุช่องลูกยิงไกลของลูกโกงนะฮะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวครับของยักษ์เขียวนะฮะส่งเจ้าโน้ตครับลงไปแต่ทางด้านของเจ้าเอฟนะฮะ แต่เขาก็สั้นๆครับตามสไตล์ของยักษ์เขียวแล้วเก่งครับไหลมาที่เอ็มนะฮะทางด้านซ้าย ขึ้นเกี่ยวไม่ได้ก็ตั้งกันใหม่ครับอยู่ที่เจ้าเก่งครับ
You blocked me on Facebook.
ขอมาครับอยู่ที่เบสครับไหลมาด้านขวาครับอยู่ที่โตโต้ จับมาตรงกลางอยู่ที่เก่งครับ ดึงหลอกอยู่แล้ว มาที่เอ็มครับ ขอที่เก่งอีกทีครับ ขึ้นเกมไม่ได้ครับตั้งที่เบสครับเบิ้ลจังหวะเดียวมาเบิ้ลไม่ดีครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดยาวนะฮะหมดเวลาการแข่งขัน